มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฮายอาภาพรไม่โบ ถูกสลากลอตเตอรี่เลขท้าย สองตัว สามศูนย์ ห้าสิบ ใบค่ะ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขท้าย สอง ตัวคือหมายเลข สามสิบ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังโพสต์คลิปลง ไอ จี วางลอตเตอรี่เรียงรายจำนวน ห้าสิบ ใบ พร้อมกับข้อความว่าไม่โบค่ะ รอดค่ะ ห้าสิบ ใบ ยังไม่ได้ตรวจรางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยวเจอกัน ในคลิปนะคะ ฮายยังบอกว่านี่แค่รางวัลเลขท้าย ตนเองยังไม่ได้ตรวจรางวัลอื่น คาดว่าอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ เพราะว่ามีสลากที่มีเลขท้าย ศูนย์แปด อยู่อีกหลายใบค่ะ และยังได้เล่าอีกว่าตนเองได้ไปเหมาลอตเตอรี่จำนวนหลายหมื่นบาท และมีเจ้าหนึ่งจะให้เหมาแต่ว่าขายจับเป็นชุด สิบ ใบตกไปละเกือบ สองร้อย ตนจึงไม่ได้ซื้อเจ้านั้นมา ขอแสดงความยินดีกับคุณฮายด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ